มาได้แล้ว มาได้แล้วจะส่งโดน รถวัยรุ่นร้องขอ
ร้องขอ
เอาถามสิร้องขออะไร
ร้องขอว่าอะไร
ขอซื้อหน่อยครับ
เอ้ย
นี่คือร้องขอที่หนึ่ง
อืม
แล้วก็ร้องร้องร้องขอที่สอง
แล้วว่าไงดีพี่
ใบสั่งเอากี่ใบ
อันนี้ตำรวจร้อง
ใช่ มึงจะเอากี่ใบใบสั่งอะ
มีอีกอย่างนะครับ
ไอ้ยังไง
แม่ใหญ่สะอื้น
มึงจะเอากี่ใบใบสั่งอ่ะมึงไม่ต้องร้องเดี๋ยวกูให้มึงแน่
อ๋อ
ทั้งล้อล้นทั้งเบิ้ลตัดทั้งควันดำเออ
เออ
กัดหนักกัดเต็มอยู่แล้ว
เออ
อ้าวอัปเดตรถเขาไหมครับพี่น้องบอกไปเดี๋ยวแนะนำตัวก่อน
อ่ะ
เอฟ ซี บางคนว่า
มาใหม่ เอฟ ซี มาใหม่
เอฟซี มาใหม่ มันผู้ใดหนาก็ยังทันมาสมปองแต่
เป็นพี่น้องแล้วบอ
เดี๋ยวต้องแนะนำตัวกันเพราะว่า
เออเออเอา
ช่วงนี้คนเข้ามาด่าเยอะมาก
อย่าเยอะ
ต้องเดี๋ยวคนจะด่าเรียกชื่อไม่ถึงแนะนำตัวก่อนนะมาสวัสดีครับพ่อไก่เสมรถซิ่งนะครับผมนะเจอไก่เสมทั้งทีแน่นอนมันจะต้องมีรถดีรถสวยรถไปทำมาหากินครับนี่คือรถวัยรุ่นร้องขอ
อ่า วัยรุ่นร้องขอ
ขอซื้อครับ
โอ
นะเพ้ราะว่าเป็นไงรถไอเสียมต้องญาติกันอีกแล้ว
เออ เออ
ไอ้ครับขอซื้อหน่อยครับฟรีดาวครับจัดมาโลด อ้าวบัตรไปเยี่ยวชม กับ หนึ่งจุดเก้า สี่ประตู LDA เอ้ยยี่สิบสองเลยบ่
ยี่สิบสองครับ
ปียี่สิบสอง
ครับผม
โอ้โห ว่าจะบอกว่า อ่า ออกรถมาสงกรานต์นะออกเมื่อบ้านแล้วคืนเลย
คือเลย
เดี๋ยวเอาไปเล่นคลิปหน้า ออกรถเมื่อบ้านสงกรานต์ เดี๋ยวเอาไปเล่นคลิปหน้า เอาสองพันยี่สิบสอง นะ ไม่สองหมื่นแปดพันโล
อืม
นะพวงมาลัยเมาติ ยึดมาไหมคันนี้เอากุญแจยังอยู่ครบแสดงว่ารถไม่ได้ขโมย
อ่า แสดงว่ากลับไปคืน
เออกลับไปคืนกลับไปคืนดีๆ
เออ
มาแล้วมาแล้วคนหลายรอบ เดี๋ยวจะหาว่าไอ้กวนตีนอีกนะ
อ่า
กวนอะไรได้พี่น้อง เอาอาร์คเดิมครับ โอ้โห สวยงาม ผ่อนเท่าไหร่แปดพันห้า
แปดพันห้าครับพี่
ศูนย์บาททุกอาชีพกับค่างวดแปดพันห้าร้อย
อ่า
บาทโปรสร้างตัวหนึ่งปีเต็ม ออกใหม่ป้ายแดงถูกยึดตั้งแต่สี่เดือนแรก
สี่เดือนแรก
เออเพราะว่ามันผ่อนหมื่นกว่า
อ่า
แต่มาหามือสอง
ครับผม
อย่างน้อย
ยึดตั้งแต่เดือนแรก
<laughs> อย่างน้อยคุณก็ให้ตลอดรอดฝั่งหนึ่งปี
อ่า
เพราะว่าไอเสียมเป็นไงครับ
ใจดี
หน้าใหญ่ใจสปอร์ตเอาไปผ่อนแค่แปดพันปีแรก
อ๋อ
ปีที่สองตัวใครตัวมัน <laughs>
ยังไม่พอ
ยังไง
พี่แถมโอนช้าให้ด้วย
โอ้จ้า เชื่อมาหลังนี้มีลูกค้าโทรเข้ามาบอกว่าพี่เสมครับผมซื้อรถกับพี่นี่รบกวนผมถามพี่จริงๆจากใจนะพี่ขายรถถูกต้องตามกฎหมายไหมครับ เอาเฮ้ย คนคนติดตามกูเป็นล้าน กูจะขายรถผิดกฎหมายได้ยังไง ลูกค้าออกรถไป นะนี่ผมออกรถมาจะเข้าเดือนที่ห้าแล้วยังไม่ได้ผ่อนค่างวดเลย โอ้ครับไอ้เสียมก็เลยโทรไปหาฝ่ายบัญชี อ๋อเขาลืมทำเรื่องโอน <laughs> พี่น้อง นะ
พี่น้องก็ขับฟรีไปก่อน
พี่น้องก็ขับฟรีไปก่อนไม่ต้องตกใจครับนะเพราะว่าทางบริษัทพี่เขาไม่ได้ร้อนเงิน
ไม่รีบ
ไม่รีบเขาไม่ได้ร้อนเงินดูสต็อกรถเขาก่อนห้าร้อยกว่าคัน
จอดจอดทิ้งไว้
จอดทิ้ง
ขายได้ก็ได้
เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะรวยจัดถ้าเขาดูคลิปนี้อยู่เขาคงโทรมาด่ากูไอ้ไอ้
ไอ้
ไอ้ ไอ้เวนอะไร มึงก็พูดไป
กูก็ร้อนอยู่
เออกูร้อนอยู่ นะ นะต้องแก้ลูกค้าก่อนบางคนอาจจะขับฟรีสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนอันนี้ไม่ได้อยู่ที่โปรโมชั่นนะ
ครับ
อยู่ที่การทำงานของพนักงานของพี่
มันช้า
มันทำงานช้านะ พอทำงานช้าลูกค้าก็โทรมานึกว่า
อ่า
ซื้อรถเอผิดกฎหมาย
ซื้อรถผี
ซื้อมายังไงบัตรประชาชนไม่ได้ยื่นเอกสารแล้วค่างวดไม่มาสักทีเลยต้องโทรมาตามบริษัทพี่ ผมถามจริงรถมันถูกต้องตามกฎหมายนี่จะจ่ายค่างวดก็ไม่มีใบอะไรมาเลยเนี่ย หลายเจ้าแล้วโทรมา บอกพี่ใจเย็นๆค่างวดจริงๆมาเดี๋ยวจะหนาว
เดี๋ยวจะหนาวนะ
นี่ผมให้พี่ตั้งตัวก่อนพี่ใจเย็นๆ
ตั้งตัว
พอค่างวดมาแล้วเดี๋ยวจะร้องเอออย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
อย่าเฝ้าล้น
บ่เฝ้าล้นมึงได้เป็นมึงได้ใจแน่นอนเดี๋ยวเดือนสองเดือนสามเดี๋ยวจะรู้นรกมีจริง
จะโทรมาใหม่
เออพี่ครับ อ่าไม่ไหวแล้วนะเขา ฝากไฟแนนซ์เขามาเอารถนะพี่ กูยัน
เออ
กูยันเพราะค่างวดเขาส่งใบอ่ะเร่งกูจังเลย
เออ เออ
เร่งให้ส่งใบมาว่าไปไหนไปค่างวดที่มา
เออ
นี่ขับฟรีจะเข้าเดือนที่ห้าแล้ว
เออ
อ้าวพี่น้อง นะปกติรถเวลารถมือสองนะมันจะขับฟรีประมาณเกือบสองเดือน
ครับ อ่า
ตามความจริงประมาณสี่สิบห้าวัน
อืม
แต่ที่บางคนมันขับฟรีสามเดือนสี่เดือนอะไรแบบมันคือ อ่าการทำงานของไอ้พนักงานพี่เขาอาจจะช้าเขาอาจจะโอนช้า
กา เขาล่ำอยู่
เออมันล่ำ
ล่ำ
<laughs> สัวสิล่ำ
กว่าสิไปหอดขนส่ง
เออสัวสิไปหอดขนส่งสัวสิไปเอาเอกสารตั้งแต่บัก
กว่า ธนาคาร
กับธนาคารที่ซื้อมาอีกเออ ลูกค้าก็เลยห้อนห้นนะ เพราะฉะนั้นไอ้อัดคลิปเว้าบงนี้แล้วนะพี่น้องได้รถถูกต้องตามกฎหมายแน่นอน <laughs> กูย่านแต่เดือนพอค่างวดมาเดือนที่สองหรือสาม
ห้อง
ห้องขอชีวิตกูอีก ไอ้เสียมครับ มาเอารถไปคืนเถอะครับ เอาเมื่อแล้วเบิ้งรถอีกบ่ได้เบิ้งรถอีกกู หน้าเดิมคานเดิมร่องแก้มเดิมฝากับโอ้ บอกอะไรอย่าสวนกูเบาเลี้ยงอื่น กูไม่ได้คุยเรื่องรถคันนี้เลย
นั่นไง
เอา รถวัยรุ่นร้องขอ ถูกใจไหมวัยรุ่น
ถูกใจเลยไอ้
ฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนปีแรกไอ้ผ่อน แปดพันห้าร้อย ปีที่สองผ่อนหมื่นหน่อยๆวิธีการจองครับ add ไลน์กับที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้นเดี๋ยวอ้ายเดินเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นทุกวงจรนึกถึงอ้ายครับเดี๋ยวอ้ายจัดให้ช่วยทุกท่านดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้องแชร์ไปวัยรุ่นแก้ว นี่รถวัยรุ่นร้องขอ
ร้องขออะไรพี่
ขอที่หนึ่ง
อะไร
ขอซื้อหน่อยได้ไหมครับ
โอ้โห
ขอที่สอง
อะไรอีกอะ
นะ เอากี่ใบ
อะไรพี่
ใบสั่งเอากี่ใบ
อีกแล้ว
<laughs> ฟรีดาวกับค่างวด แปดพัน ดูความหล่อ